สวัสดีครับ ไปไปไปหากินเตี๋ยวกัน สวัสดีพี่ๆน้องๆครับสวัสดีครับผม
นี่นี่แหละ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เหนียวเหนียวทีนี้นะพี่
เดี๋ยวโอ้เย็น
ปอปลายัง
ก็เย็น
ฮะ
เฮ้ยนี่มันเตือนแล้วนี่หว่า
เดือนน้อยจอดเดียง
โอ้
ของผมก็เตือนแล้วเหมือนกัน
เหลืออยู่กะลอนหนึ่งเดย
ว่ารถรถรถอื่นมันมืด
อันนี้ก็เตือนแล้ว
ฮะ
อันนั้นก็เตือนยังไงมัน
ยัง
อ่าแล้วก็เตือนแล้ว
โอ้ยนัดเติมเมื่อวานพันหนึ่งแล้ว
โอ้ก็วิ่งอ้อมโลกนู่นพี่
วิ่งได้ไม่กี่เที่ยวเอง
อันของเองได้มันเย็นอยู่ของพี่มันจะไม่กินเย็นของพี่มันสุก
อ๋อแล้วพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้อะ
แต่ว่า ก็เดี๋ยวกูจะไปกันชูตรงนั้นมันมีปั๊มอยู่เด้
ไปทำไมอ่ะ
ไอ้พี่ตินไปส่งข้าวส่งไหม
ส่งไหน
เย็นเนี้ยกันชูอะ
ส่งทำไมเขาเลี้ยงข้าว
ไม่ได้ไปเขาเรียกข้าวเลย
ไม่แต่ตรงนั้นมันมีปั๊มไงก่อนทางเข้ากันชู
มีปั๊มอะไรเป็นไร
ฮะ
เติมเหรอ
ไอ้ไงเผื่อไอ้นัทไอ้นัทพรุ่งนี้มันไม่มีน้ำมันวิ่งแล้วถ้าผมเติมน้ำแกลลอนนี้เติมวันนี้ มันก็จะได้แกลลอนได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยพี่
ห้ามหายนั่นแหละแค่
รถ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 ผมอ่ะ ถ้าได้ฟิล์มแบบนี้เหรอพี่เอ้ย
อันนี้ข้อเสียมันไม่มีที่ลงขาถ้ามันมีลงขาเรา
โอ้แอร์เย็นดีเว้ย
อ้าวทำไมไม่มี
ไม่มี
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
มันเป็นหัว เป็นหัวตัวแรก
ที่ถ้าไม่โครได้เย็นทางนี้เนาะ
โคเย็นไหม
แจ๋วเลย
โคไม่ค่อยเย็นหรอก
แต่มันก็ขับได้
มันขับได้อยู่แต่มันไม่ฉ่ำไง
มันก็ไม่ร้อนหรอก
นี่พี่พี่ลองขับรถผมในสักสองรอบ
น้ำมันใสดี
รู้เรื่อง
ฝั่งนู้นน่วมไหมมันดินมันเปียก
โอ้ดินพังเกือบแล้ว
เว้ย
ไอคนยืนดูก็ยืนดูไม่ดูไม่อะไรเลย
ก็ดูหน่อย
อ้าว ก็ยืนดูไงให้ผมทำอะไรดู
โอ้แทนที่จะบอกรถดำให้ขยับไปข้างหน้า ยืนดูเฉยเลย
บอกแล้ว
ไม่มีไหวพริบเลย
บอกแล้วนัดมานัดก็ทำอะไรดูแต่โทรศัพท์
อ๋อมันเคยได้ยินบ่พี่
ก็วิ่งไปบอกอะ
ก็พี่ยืน
ถ้าตะโอขับนะดู
ยืนอยู่นู่น
หล่นมาอยู่ขี้ตมแล้ว
เออ ผมไม่ไปหรอกขนาดนั้นนะผมรู้
ตรงไหนพังตรงนี้นะ
นี่ พังพึบเลย นี่เดเอาเมื่อกี้ค้ำทัน
มันเริ่มลึกไงฝั่งนี้ตรงมันเริ่มลึก
มันสูงไงตอนนั้นนะ โอ้โหฝั่งเนี่ยที่ต้มอย่างเยอะเลย อืม
เนี่ยวันมาวันน่ะผมไปช่อนตรงนี้แหละใต้ต้นกระทิงลงเนี่ยมันใหญ่อะเพราะว่าทำเป็นปืนเนี่ยมันลอยอย่างนานนะขึ้นมาอย่างนานเลยขึ้นมา
นี่นี่
นี่
นี่ต้นนี้นะ
ปีนต้นเนี่ยยืนคอยยิงเลยเนี่ย
นี่นะ
ครับวันนั้นมาตรงนี้แหละเห็นตรงนี้เลยนี่
จริงอ่ะ
ข้างๆครับจะรอดู
ตาดีแท้
นี่เนี่ยน้ำมันใสนะพี่มันมองเห็นเลยแหละมันเวลามันขึ้นไปช่อนมันขึ้นมาเล่นแดดอะมันจะขึ้นมาลอยอยู่รอปลานินนั่นนี่ช่วงกลางวันอย่างงี้ยิงนี่ขึ้นยิงเนี่ยสนุก ถ้าลูกดอกน้อยเนี่ยไม่ชนะงมหาลูกดอกหรอก
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ
เลยนักแต่กลางเย็นแบบเทียบเลยเพราะว่ากลางแผงไอ้นั่นคอยร้อนมันสู้
ฟรีมันใส
แดดไม่ไหวอืมไม่เกี่ยวกับมันเนี่ยพี่ลมเย็นมันร้อนเลยอ่ะพี่มันใสอ่ะ
ฟัง
มันไม่เย็นเนาะมันร้อนเลย
เออลมร้อนอ่ะลมลมเย็นอ่ะมันร้อนเลย
มัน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 เปิดได้นั่นนะพี่ไอฮีตเตอร์อะ
เพราะ ข้างล่างอ่ะมันมันระบายความร้อนไม่ทันไง
เอาสวัสดีครับแม่โอ
สวัสดีครับ
้
รีบ
คุยไม่ดู F ฟง FC เลย
วันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมาร้านนะครับ
เอา
อะ
วันนี้เราจะไปเหมาร้านนะครับ
ร้านเลยนะ
เอาร้าน
อืมเหมาร้าน
เผาเลย
สาธุร้านก๋วยเตี๋ยวปิดเลยวันนี้
ร้านไหนไปร้านไหน
ฮะ ไม่ทันจอ
ฮะ
อีนี่ก๋วยเตี๋ยวปิดมาก๋วยเตี๋ยวปิดนู่นผมมาเล่าไปหากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนู่นเลย
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปิด เราได้กินมาม่าเลยพี่ก๋วยเตี๋ยวปิด
เห็นร้านได้ยัง กินร้านไหน
ยัง ตอนนี้ยังเลยหมู่บ้านนี่จำไม่ได้แล้วโอ้แต่เบื่อหมู่บ้านในซอยเล็กเล็กหาที่กลับรถไม่ได้หรอก
นะพี่ต้มมันทมสาย
สวัสดีครับ
อ้าว
ที่ก่อสร้างอยู่นู่นแคมป์อยู่นี่
ก็มันใกล้สายไฟไง
สายไฟเนาะ
อีมันก็ต้องเดินเข้า
ไม่ใช่นะ
มันก็ต้องเดี๋ยวก็เดินสายไฟเข้าไปนู่นแหละ
วันนี้ทำงานแค่ชั่วโมงเดียวเองครับ
ไม่เป็นไรผมไม่เอาคะแนนก็ได้อะผมอยู่เฉยๆอะไรผมไม่เอาค่าแรง
นอกนั้นนั่งดูผมขับแมคโครครับ
เอาพี่อยากขับเองเนาะใช่ไหมล่ะเออ
แทนที่จะไปโบกรงโบกรถ นั่งดูแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
บอกว่าไปล็อกแล้วล็อกใครล็อกมันแล้วตอน
โอ้ ตาย
ไม่เกี่ยว
เนี้ย
<laughs> ร้อยขีดเอาจ่ายทีเดียวเลย
ตอนนี้ล็อกใครล็อกมันแล้ว
อีไปถอยติดที่เดิมๆเห็นติดๆอยู่นั่นแหละ
ไหนไม่ติดเดี๋ยวผมโยกกระบะเล่นโยกกระบะให้ที่ตัวมันลงเลย
บอก
มันเป็นหลุมล็อกพอดีใช่ไหมผมก็ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ถอยเลยให้มันไหลลงไปมันกูดำมันก็จะหงายนิดหนึ่งมันก็ขี้ตมไหลออกมันไม่ค่อยติดไง
ตอนนี้ รถช่างมาเนี่ยใช่ไหม
ช่างแล้ว
รถช่างบอกที่มาส่งน้ำมันใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่คันนี้ไหม
ใช่นี่ไง
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่ไง
โอ้โอ้นั่นไงไปเรียกกินก๋วยเตี๋ยวก่อนขอฟังสโลแกนจานโอหน่อยครับ
สโลแกนอะไร
อ่ะ ไม่รู้แล้วสโลแกนอะไรเอา
อ๋อไม่มีผมไม่มีสโลแกน
เอา เออเอาสโลแกนไอ้ต้อมอะไรเอา
อ่ะ
ฮะ
สโลแกนอะไรเงี้ย
โอ้
ฮะ
ไม่เมาไม่ร้อนไม่ใช่ต้มนะครับ
ต้องร้อนก่อนทีมงานนี้ต้องร้อนก่อนครับถึงมีสโลแกน
เอาสโลแกนโออะไรสโลแกนโออะไร
นะ เอ้ยสโลแกนผมไม่มีหรอกมีแต่ให้ยะให้ยะ
โอ้ย ไม่ดูด ไม่ดูดบุหรี่ไม่ขี้ไม่ใช่จะโอ้
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
นอจะห้องน้ำมาอยู่บ้าน
ไอ้นัทล่ะ
โอ้ยผมไม่มีหรอกพี่
ฮะ
ผมไม่มีหรอกครับ
ไม่มีบอก
สโลแกนตอนนี้อยากได้แอร์ใหม่
ครับ อยาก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 เติมน้ำยาเออยู่
เดี๋ยวโทรให้ช่างมาเติมให้นี่คันนี้
เออไม่บีด
โทรเลยพี่โทรเลย
ช่างรถตู้ดิ
ฮะ
ช่างรถตู้ที่มาทำให้เสียออสอ่ะ
ในเมืองอ่ะเออช่างอยู่ไอ้เนี่ยตรงข้าทางเข้าเมือง
อืม ติดไฟให้ด้วยเนาะ ไฟแมคโครเนาะ
ได้เดินไฟหน่อย
เขาทำได้ด้วยเนาะเขามีเครื่องมือรถเต็มเลยเนาะ
เขาเขาเขาติดฟิล์มเลยไหมพี่
ติด ติดฟิล์มด้วย
อุ้ยนั่นแหละ ให้ให้มาติดอยู่นี่เลย
บอก
ครับ
เอ็งประชุมสภาหรือยัง
ผมบอกแกนานแล้วแกว่า
ฮะ
เดี๋ยวงานเสร็จเสร็จงานที่ไปวิ่งอยู่นู่น
อ๋อก็ยังไม่เสร็จไง
ไม่ไออยู่นู่นไหนที่ผมไปวิ่งอยู่ ไอกับใครวะเสียอะไรนะ
เขาลงมติหรือยัง
เขาบอกแล้ว แต่เขายังไม่สั่ง
ครับ
ไปได้เลยไหมนี่ไปได้เลยไหมนี่
ไปวันไหนสปอร์ตเอตรงนี้ไปเย็นเลยมันปิดไว้เนี่ยวะฮะ
ไปวันนี้เลยได้ไหม ไปวันนี้เลยได้ไหม
รถอะไร
เอาก็บอกว่ารถหกสิบ
โอ้ย ไปวันนี้เลยอะ
ไอ้ไปวันไหนก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
ตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะที่เรา
ไอ้ไปลงตอนคืนได้ไหมกะว่าไม่ต้องลองรถรับตังค์กลับเลย
ไม่
ได้ไหม
อะไร
ลงรถรับตังค์กลับเลย อ๋อรับ
เก็บตังค์
เก็บตังค์แล้วก็ลงรถแล้วกลับเลย นี่นี่
ต้องถูกต้อง
กลับเลยใช่ไหม
เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนค่อยลงรถ
ไม่ต้องลองรถนะ
ไม่กลับเลย
เออเก็บตังค์ก่อนค่อยลงรถสิ
กลับเลยก็ไม่ต้องลง
เอาลงรถก่อนค่อยเก็บตังค์ไม่ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจ่ายไม่หมด
อ๋อ มันเป็นสูตรบ่
นี่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
เป็นสูตรตัว
อ๋อ
ว้าวไม่ใช่ร้าน
คือว่าไม่ต้องลองรถนะ
นี่แหละร้านเตี๋ยว
นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
แต่ถ้าพี่ไปลงกลางวันนี่กว่าเขาจะลองกว่าจะ
ไหนที่นั่งกินเขาหรอ
ที่จอดข้างหน้าก็ได้
จ่ายตังค์
อ๋อ
จอดได้ปะเออ
อ๋อ มันจะขึ้นเทรลเลอร์ไว้ไหมล่ะ
ขึ้นได้ไหมถามหน่อย
ส่งหมุดแน่นอนมาหน่อยดิ ส่งหมุดที่ลงอ่ะ
ไปแล้ว
ให้ก็ส่งมายัง
ถ้าไประยองก็ใช้เข้าใกล้ได้
ส่งมา ส่งมาให้พี่หน่อย
ไประยอง ได้เลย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 
เอาก็ไลน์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 จดไว้จดไว้
ไอ้ไอ้ ต้องถอยแกถอยใส่ไอ้อะไรวะ
ศูนย์แปดแปด
ไฟเลนนะอ้าว
พอพอพอเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ เอาลงสิครับ
พี่ไม่เปิดประตูจะลงยังไงล่ะครับ
รออะไรเนี่ย ฮะ
เอาพี่ไปลงผมจะลงไงอะ
เออ อ๋อโอ้ ลงทางนู้นไง
รอพี่ลงก่อนเนี่ย
เอาคุณปู่ไปเลยพี่
ฮะ
เอาคุณปู่ไปเลย
ศูนย์แปดแปด
เราไปจิ้งเขาที่ตำรวจเขาไป
สามหกเจ็ด สามสี่สี่เจ็ด ครับ ใช่ใช่ใช่ โอเค อ่า ส่งหมุดมา ส่งหมุดมา ครับ ครับผม กินก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย ไป
บาทบาทเธอต้องจบบาทแล้ว
สระได้รถยิงได้เมื่อกี้ยนได้หมดกับคันโอระ
สาดา
ตาตะติวตรอนี่จากกีจี
เฮ้มาบันที่ไปนะ
ราจิกเนาะ
รถเซ็งแต่
รูปคลูนเลยตรงโอ้รูปคลูนเลยเนาะบ้านสระฟรีโร
สะทมหรอเนาะ
บาท
เอาสั่งเลย
บะหมี่แห้ง
มีเนื้อไหมมีแต่หมูบ่
อ่าหมูหมดแล้วเหลือแต่ไก่
เหลือแต่ไก่อือ
นี่เนี่ย
เกา
เมื่อเช้ายังกินไก่อยู่เลย
เกา
เมื่อเช้ามันอัง
เออเมื่อเช้าลืมไปกินไก่ได้นี่หว่า
เราเส้นไหน
เอาบะหมี่แห้ง
เส้นอะไรอยู่
ไม่ชอบบะหมี่แล้วแต่เลยบะหมี่แห้งพิเศษ
มันมันมันเส้นมาม่าเอามาม่าพิเศษสองห่อ
เป็นไหนเป็นมาม่า
อือ
อืม
อันนี้ต้องหักเยอะบอกกันด่วนเลยหักวันละสองร้อยครับข้าว
ฮะ เออ
มาม่า
กินเยอะกว่าเขา
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวทางนี้ก่อนยังไม่
ลงตรงไหนดีวะ
ส้มตำน่ากิน
ลง
โอ้ร้อนเนาะ
อ้าว
ร้อนจริงเลยอะมาแน่แหละฝน
เมื่อเช้าเนี่ย
พายุเข้าเนาะเขาบอกพายุเข้าสามวัน
อู้ต้องรีบเร่งเอาออกให้หมดแล้วนี่
แต่ไม่รู้จะถูกเราไหมเขาบอกว่า มันมาไหม
ไม่อย่างน้อยถ้าเราคิดต้มบอกเพราะเรามันสูบน้ำออกเดี๋ยวดินแข็งอะที่กั้นฝั่งนู้นน่ะ
อืม
ไม่ให้มันล้วงได้มันเป็นหลุมสักหาหลุมสักหลุมไว้ให้น้ำมันลงมันได้อยู่
กั้นคิดตมฝั่งนู้นออกก่อน
แล้วค่อยกันที่ต้มกัน
ไอ้ฝั่งที่เราไม่ได้ขุดอะกั้นไว้ก่อนเดี๋ยวมันไหลมาอีก
นี่เฮ้ยมันไม่ไหลหรอก
แต่ว่ามันแห้ง
มันไม่ไหล ถ้าไหลมันไหลแล้วใช่ไหมตอนเช้าอะที่เราขุดไว้มันไหลลงมาแล้วโอเคครับ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ เจอกันใหม่ ช่วงบ่าย สวัสดีครับ